ครับก็กลับมาพบกับ ช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชคนะครับวันนี้ เราก็จะได้มาคำนวณสูตร 2 ตัวบนนะครับ คำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการรับชม ในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไม่สนับสนุนในการพนันใดๆทั้งสิ้น วันนี้เราก็จะได้มาคำนวณ สูตร 2 ตัวบนนะครับเข้าตรงๆของเรานะครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับแต่ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับสูตรก็มี เข้ามีหลุดนะครับ ครับในวันนี้เราก็จะย้อนรอยถอยหลังไปคำนวณตั้งแต่วันที่ 16 ของเดือนมีนานะครับ ว่าสูตรของเรานี้เข้ามาจริงไหมเดินมาจริงไหม ครับเราจะมาคำนวณกันนะครับการคำนวณนั้นสูตรที่ 1 ของเราก็จะใช้ตัวยืนคือเลข 8 นะครับ เราก็จะบวกด้วยเลข 8 ทุกครั้ง เราก่อนที่จะมาคำนวณนั้นเราก็มาดูเลขว่าตัวไหนมีกี่ขีดนะครับอย่างเลข 7 เนี่ยนะครับมี 2 ขีด เราก็จะเอา2เลข 7 นี่มาตั้งแล้วคูณด้วย 2 ถ้ามี 2 ขีด ถ้ามีขีดเดียวเราก็จะมาบวกนะครับเราก็จะเอามาบวก สำหรับสูตรที่ 2 นั้นตัวยืนของเราก็คือเลข 7 นะครับ แตกต่างกับสูตรที่ 1 สูตรที่ 1 จะเป็นเลข 8 สูตรที่ 2 จะเป็นเลข 7 นะครับ การคำนวณนั้นเราก็มาดู ขีดนะครับของแต่ละเลขนะครับสมมุติว่ามี 3 ขีดเราก็เอา 3 คูณถ้ามีขีดเดียวเราก็เอามาบวกนะครับ เรามาเริ่มการคำนวณกันเลยนะครับสำหรับสูตร ที่ 1 นะครับของวันที่ 16 มีนานะครับ รางวัลที่ 1 ก็ได้ออก 0 2 5 8 7 3 2 ตัวก็ 73 นะครับเราก็มาดูซิว่าตัวไหนมี กี่ขีดนะครับ หลัก 10 นะครับของเลขท้าย 2 ตัวนะครับคือเลข 7 นะครับมี 2 ขีดเราก็ยกเอาเลข 7 นี่มาตั้ง แล้วก็คูณด้วย 2 นะครับเพราะมี 2 ขีดนะครับและหลังจากนั้นเราก็ไปเอาเลข 5 มีขีดเดียวเลข 3 มีขีดเดียวเราก็มาตั้งแล้วก็ดึงตัวเลข 8 นี่มาบวกนะครับทุกครั้งนะครับเรามาคูณกันเลยนะครับ2 7 14นะครับเราก็ได้เลข 4 นะครับหลังจากนั้นก็ไปเอาเลข 5 เลข 3 เอามาตั้งบวกนะครับดึงเลข 8 ลงมา4บวก5บวก3บวก8ก็เท่ากับ 30นะครับเท่ากับ30เราก็ได้แล้วนะครับเลข0เลข3เราไม่เอานะครับ หลังจากนั้นเราก็มาหาสูตรที่2สูตรที่2เราก็มาดูเหมือนเดิมนะครับว่ามีกี่ขีด หลักหมื่นนี่ครับมี2มี3ขีดเราก็ยกเลข2นี่มาตั้งนะครับแล้วก็คูณด้วย3เพราะมี3ขีดหลังจากนั้นก็เอาเลข8เลข3เลข3นี่มานะครับเลข8เลข3เลข3แล้วดึงเลข7ลงมา ตัวยืนของเรานะครับ เรามาคูณกันเลยนะครับเพื่อหาสูตรนะครับ3 2 6นะครับเราก็ได้เลข6นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาเลข8เลข3เลข3นี่มานะครับ8 3 3 7นี่นะครับดึงลงมา เราก็มาบวกนะครับ6บวก8บวก3บวก3บวก7ก็เท่ากับ27นะครับเราก็ได้แล้วนะครับ เลข7นี่นะครับเราก็ได้เลข7สรุปแล้ว2สูตรนี้มารวมกัน สูตรแรกได้0สูตรที่2ได้7เราก็มาจับรวมก็เป็น07นะครับ07เราก็มาดูซิว่าในวันที่1เมษายนนั้น จะมีไหมท้ายรางวัลที่1นะครับ07นะครับ07เราก็มาดูนะครับเนี่ยรางวัลที่1ก็ออกเมื่อวันที่1เมษายนก็ออก087 907นะครับ907เนี่ย07ก็มีนะครับตามที่เราคำนวณนะครับมาตรงๆนะครับ เราก็มาหาสูตรกันอีกต่อไปนะครับ ของรางวัลที่1ในวันที่1เมษายนเนี่ยนะครับเราก็มาดูซิว่ามีเลขอะไรบ้าง รางวัลที่1ก็ออก087 907นะครับ2ตัวก็99นะครับเราก็มาหาสูตรกันนะครับเราก็มาดูเลข9นี่มี2ขีดเราก็ยกมานะครับคูณด้วย2หลังจากนั้นก็ไปเอาเลข7เลข7นี่มานะครับมาตั้งนะครับเพื่อเตรียมบวกนะครับหลังจากนั้นก็ไปเอาเลข8ตัวยืนนะครับดึงลงมานะครับมาบวก2 9 18นะครับเราก็ได้เลข8แล้วหลังจากนั้นก็ไปเอาเลข7เลข7นี่มานะครับมา ตั้งเพื่อบวกดึงเลข8มา8บวก7บวก7บวก8เท่ากับ30นะครับเราก็ได้แล้วนะครับเลข0นะครับเลข3เราไม่เอานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปหาสูตรที่2นะครับ สูตรที่2คือ เลข8นี่มี3ขีดนะครับมี3ขีดเราก็ยกเลข8มาตั้งนะครับแล้วก็คูณด้วย3นะครับหลังจากนั้นก็ ไปเอาเลข9เลข7เลข9นี่มานะครับเนี่ยมาตั้งเพื่อเตรียมบวกแล้วดึง เลข7ตัวยืนลงมานะครับเรามาคูณกันเลยนะครับ3 8 24นะครับ3 8 24เราก็ได้แล้วเลข4หลังจากนั้นก็ไปเอาเลข9เลข9เลข9มานะครับมาตั้งบวกนะครับ 4บวก9บวก7บวก9บวก7ตัวยืนเนี่ยนะครับ ก็ได้36นะครับ36สรุปแล้วเราก็ได้เลข6นะครับ2สูตรเรามารวมกันนะครับสูตรแรกเราได้เลข0สูตรที่2เราได้เลข6เราก็มาจับรวมก็ได้06นะครับ06เรามาดูซิว่าวันที่16เมษายนนะครับ16เมษายนมีไหมครับ06นะครับรางวัลที่1ก็ออก984 906นะครับเนี่ย06ก็มีนะครับเนี่ยตามที่เราคำนวณนะครับ06นะครับ นี่นะครับ06ครับเราก็มาหาสูตรกันต่อนะครับของวันที่16ว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะครับเราก็มาดูเลข7นี่มี2ขีดเราก็ยกเลข7มานะครับมาคูณด้วย2หลังจากนั้นก็ไปเอาเลข4เลข6มานะครับมาตั้งเพื่อเตรียมบวกและหลังจากนั้นก็ดึงตัวยืนคือเลข8นะครับ เลข8เอามาบวกนะครับ2 7 14นะครับได้เลข4หลังจากนั้น4บวก4บวก6บวก8นะครับ ก็ได้22นะครับได้22เราก็เอาเลข2นะครับตัวหนึ่งนะครับ สูตรที่1เราได้แล้วเลข2มาหาสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ก็มีเลข8นี่นะครับเลข8นี่มี3ขีดเราก็ยกเลข8มาคูณด้วย3นะครับหลังจากนั้นก็ไปเอาเลข9เลข6เลข1นะครับเอามาเตรียมบวกนะครับดึงเลข7สูตรของเรานะครับตัวยืน เอาลงมาบวกนะครับ8 3 8 24นะครับ3 8 24เราก็ได้เลข4นะครับหลังจากนั้น4 4ก็มาบวก9บวก6บวก1บวก7เท่ากับ27นะครับเราก็ได้แล้ว เลข7นะครับสรุปแล้วสูตร2สูตรนี้เราก็ได้สูตรแรกได้เลข2สูตรที่2เราได้เลข7เรามาจับรวมก็เป็น27นะครับ27เราก็มารอลุ้นกันนะครับว่า วันที่2พฤษภานั้น จะได้หมายสูตร27นะครับเราก็มารอลุ้นกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ในคลิปนี้นะครับถ้าหากว่า ท่านพอใจก็กรุณาช่วยกดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้กับผมจะได้ลงคลิปใหม่ๆอีกนะครับครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยกันนะครับสวัสดีครับ